โครงการนี้เป็น ดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับที่มองเห็นถึงเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะครับยังมีส่วนที่จะต้องเติมเต็มในเรื่องของการ หาผู้ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในกรณีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นในลักษณะของผู้ป่วยจิตเวชนะครับแล้วก็เข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลเองนะครับก็เกิดปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันบ้างหรืออะไรกันบ้างเนี่ยนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ทางเจ้าหน้าที่เองหรือคุณหมอหรือทางพยาบาลเองเนี่ยนะครับต้องแบกภาระในเรื่องของการที่จะต้องมานั่งแก้ปัญหาและนั่งพูดคุยก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของการที่บุคลากรเองแทนที่จะไปดูแลผู้ป่วยในบุคคลอื่นๆต่อไปเนี่ยนะครับก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ย จึงทำให้ท่านรัฐมนตรีท่านก็ มีความเห็นร่วมกันกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็มอบหมายให้ทางท่าน รองปลัดกระทรวงท่านศักดาอลภาคนะครับเป็นหัวหน้าโครงการในการที่จะดูแลเรื่องของ การอบรมผู้ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลามันมีปัญหาข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วนะครับและกระบวนการดังกล่าวนั้นเนี่ยลดภาระในเรื่องการที่จะต้องไปฟ้องร้องคดีต่อศาลซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยในการฟ้องคดีไม่น้อยกว่า 120,000 บาท นะครับเมื่อมีการเจรจาตกลงข้อพิพาทดังกล่าวอย่างนี้ได้นะครับก็จะทำให้ ผู้ใช้บริการเองก็เกิดความเข้าใจแล้วอย่างน้อยที่สุดในเรื่องของการสร้างความรับรู้หรือมีการสื่อสารในกรณีที่ ไม่เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะเก็บเอาประสบการณ์ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงเวลาที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีท่านก็มอบหมายให้ผมเป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นปัญหารอบด้านนะครับจนตกผลึกแล้วว่าสิ่งที่เรายังมีขาดอยู่ก็คือเรื่องของการหาผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายดังนั้นเนี่ยจึงเป็นแนวทางที่ทำให้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านเคยเป็นผู้ที่นำเรื่องของพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยพ.ศ. 2562 สมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนั้นเนี่ยนะครับได้เชิญอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์มาทำ MOU ร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งการกระทำ MOU นั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายจึงทำให้เกิดการนำพระราชบัญญัติเนี่ยมาใช้ในกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างครบถ้วนนะครับเมื่อมาทำแล้วเราก็จะต้องจัดการเปิดอบรมหลักสูตรเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตลอดจนเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์และ พี่น้องประชาชนที่อาจจะเข้ามาอบรมได้ด้วย ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเป็นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายที่จะใช้ในการที่จะอบรมไกล่เกลี่ยหลังการอบรมไกล่เกลี่ยแล้วนะครับ ก็จะมีการจัดทำบันทึก การจัดทำบันทึกนั้นเนี่ยจะส่งผลให้การบันทึกข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้คู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถตกลงกันได้เนี่ย หากกรณีคู่ความนั้นเนี่ยผิดสัญญาในเรื่องของการที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลง ก็สามารถที่จะนำคำดังกล่าวนั้นไปแถลงต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยพิพากษาตามคำสั่งนั้นนะครับ ก็ถือเป็นการลดภาระเรื่องกระบวนการในชั้นศาลลดภาระในเรื่องการนำคดีขึ้นสู่ศาลและก็ไม่ต้องไปใช้เงินในการที่จะต้องจัดหาทนายความในการว่าความคดีดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เมื่อ ทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลงตรงนี้ ก็ถือเป็นข้อตกลงตามกฎหมายแทนคำพิพากษาของศาลได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จึงทำให้มีโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับ ในขณะนี้เนี่ยเราก็เปิดเป็นลักษณะของเขตที่มีอยู่ทั้งสิ้น 12 เขตเนี่ยท่านศักดาเองท่านก็ได้มี แนวทางปฏิบัติให้กับแต่ละเขตได้มีการจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อบรมไปแล้วประมาณ 300 กว่ารายนะครับ ซึ่งเรามีความเห็นว่าควรที่จะต้องมีผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยให้ทุกพื้นที่นะครับ ไล่ตั้งแต่เรื่องของระดับกระทรวง ระดับผู้ตรวจ ระดับจังหวัด ไปจนถึงระดับอำเภอในถึงของท้องถิ่นนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้โครงการดังกล่าวเนี่ยไล่เลียงไปจนถึงอสมที่มี 1,070,000 คนนั้นเนี่ยสามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้ในทางกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่า กระบวนการในกระบวนการสาธารณสุขเนี่ยจะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะสร้างความรับรู้และความเข้าใจ และจะเกิดข้อพิพาทได้น้อยลงนะครับ และจะทำให้การเข้าถึงการบริการประชาชนเนี่ยได้อย่างสบายใจมากขึ้นครับ
ถือว่าวันนี้เป็นวัน kick off ที่เริ่มแล้วมีกำหนดระยะเวลาตายตัวไหมคะว่าตั้งแต่วันไหนหรือว่าวันนี้เป็นวันเริ่มไปเลย
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยท่านได้มีแนวทางในการสั่งการให้ปฏิบัติกันไปก่อนแล้วนะครับ แต่วันนี้ถือเป็นดีเดย์ในการที่จะประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนเนี่ยแล้วก็การไกล่เกลี่ยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยนะครับ วันนี้เต็มรูปแบบในการที่เราจะทำนะครับ แล้วก็ยังมีแนวทางที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าเราอาจจะต้องชักชวนนะครับในส่วนที่เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในการที่จะอบรมไกล่เกลี่ยกับเราด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเวลามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการไกล่เกลี่ยอาทิเช่น ปัญหาข้อพิพาทในเรื่องของเด็กเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของ พวกนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะได้ร่วมรับฟังได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่า กฎหมายเราเองก็จะมีข้อบัญญัติเอาไว้นะครับ ว่าจะต้องใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไร เวลาที่มีกรณีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นกับเยาวชนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะทำทุกมิตินะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะส่งผลได้เห็นว่ากระบวนการในทางศาลเนี่ยก็จะลดลง ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการมีพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยดังกล่าวแล้ว เราก็มีการทำ MOU ร่วมกับศาลด้วยนะครับ ซึ่งก็เห็นได้ว่าเมื่อช่วงเช้าที่มีการเสวนานั้นเนี่ยนะครับศาลเองก็ยังเห็นด้วยกับลักษณะดังกล่าวที่ทำผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคต ผมมองว่ารัฐบาลเองอาจจะมีผู้ไกล่เกลี่ยประจำกระทรวงแต่ละกระทรวงด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นเฉพาะด้านของแต่ละกระทรวงผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะลดเรื่องของการมีข้อพิพาทที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ลดเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าโครงการดังกล่าวที่ท่านสมศักดิ์ได้ผลักดันนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ
แสดงว่าประชาชนที่ได้รับข่าวสารจากวันนี้แล้วสามารถเดินเข้ามาที่หน่วยงานนี้แล้วก็ติดต่อในเรื่องของการไกล่เกลี่ยได้เลย
จากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับท่านศักดาเองท่านก็ได้วางกรอบในการทำงานไว้แล้วว่าเราจะเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ย ของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศนะครับเพราะก็จะมีแต่ละเขตนะครับ แล้วก็ เอาเขตแต่ละเขตเนี่ยเป็นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ ดังนั้นเนี่ยการรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นในส่วนของสาธารณสุข หรืออาจจะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นในนอกเหนือจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็ยัง มีความสามารถที่จะส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแต่มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสายงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับตำรวจ หรือเป็นที่เกี่ยวกับปกครอง หรือทางศุลกากรก็ตามเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน one stop service ที่เข้ามาแล้วเราก็ส่งต่อเรื่องเนี่ย ไปได้ง่ายขึ้น อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของที่รัฐบาลจะให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนด้วยในการที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับคือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะมองให้เห็นถึงช่องทางในการเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้โดยง่าย ท่านจะส่งผ่านเรื่องดังกล่าวเนี่ยเรียนเลยครับว่าจะถึงมือผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างง่ายดายครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ผมเชื่อว่าฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าถ้าเห็นป้ายนะครับที่เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยของสาธารณสุข นั่นแสดงถึงการเป็นที่พึ่งของประชาชนที่จับต้องได้อย่างแท้จริงครับ
แสดงว่าข้อดีที่จะเกิดขึ้นจากโครงการนี้แสดงว่าแพทย์ก็จะได้มีกำลังใจในการรักษาประชาชนประชาชนก็จะได้มีความมั่นใจในการรักษาของแพทย์ด้วย
ต้องเรียนเลยครับสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างถ่วงการถ่วงดุล นะครับ อย่างน้อยที่สุดหนึ่งแพทย์ได้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้กำลังใจแน่นอนว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงเองเนี่ยเล็งเห็นถึง การเป็นอยู่เล็งเห็นถึงการทำงานของทุกท่านว่าเราจะช่วยเหลือท่าน เราก็จะไม่ยืนอยู่ให้ท่านอยู่เดียวดายนะครับ ตลอดจนเราก็มองถึงอีกมิติหนึ่งก็คือความยุติธรรมของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน เรารับฟังแล้วก็กระบวนการในการที่จะบอกว่าอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขด้วยกันการไกล่เกลี่ยนั้นน่ะมันจะเกิดมาตรฐานหรือเกิดความน่าเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไร ก็ต้องเรียนครับว่าเรามีพี่น้องในส่วนของข้าราชการเนี่ย500,000 กว่าคน ผมมั่นใจเลยครับว่าแต่ละคนไม่มีใครที่จะรู้จักกันทั้งหมดหรอกครับ แต่การทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานที่ยึดเอาเรื่องของความยุติธรรมและเหตุและผลและหลักการเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข มีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสิ่งที่เรามีหลักการก็คือหลักการของการรับฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายก่อน และเราก็ประเมินทั้งสองฝ่ายว่าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการอย่างไร หรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นอย่างไร ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเราทำผิดเรากล้ายอมรับครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเราไม่ได้ทำผิด เราก็ดำเนินการตามกฎหมายตรงไปตรงมาทุกเรื่องครับ
ขออนุญาตถามความคาดหวังของโครงการนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขมีความคาดหวังกับโครงการนี้มากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนเลยครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเห็นเป็นทางเดียวกันทั้งหมดแล้วล่ะครับว่า สิ่งที่ท่านสมศักดิ์วางกรอบแนวทางการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับ บุคลากรในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขแน่นอนครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับยังไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ตั้งแต่ที่มีงานในกระทรวงสาธารณสุขเกิดขึ้น นี่ถือเป็นครั้งแรก นี่ถือเป็นนิมิตหมายครั้งแรกในการที่เราจะสร้างกลไกสร้างความแข็งแรงให้กับระบบสาธารณสุข สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ก็ต้องเรียนเลยครับว่านี่ก็คือนักบริหารมืออาชีพของท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคำถามสุดท้ายท่านอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนเชิญได้เลย
ก็อยากให้ท่านมั่นใจครับ เมื่อไหร่ที่เห็นป้ายโครงการตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการยินดี เป็นเรื่องของการติชม เป็นเรื่องของข้อเสนอแนะ หรือเป็นปัญหาที่เกิดกับตัวท่าน ในเรื่องการร้องเรียนเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์นี้จะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนครับ และเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดในระดับอำเภอในระดับตำบลและในระดับหมู่บ้าน เราก็จะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้ครับ ขอให้มั่นใจในการทำงานของรัฐบาล ขอให้มั่นใจในการทำงานของพวกเรานะครับ กระทรวงสาธารณสุขโดยการนำของท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ขออนุญาตยืนประจำที่อินเสิร์ตภาพสักครู่นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาขาตั้งไมค์ออกแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่าย
ใครจะอินเสิร์ตภาพ
กิ๊บไปเอาไป